ในคลิปนี้นะคะ JK โนมาแนะนำที่ริมคลองนะคะ เชื่อมต่อกับแม่น้ำท่าจีนค่ะทุกท่านทำเลดีค่ะ วิวสวย สามารถปลูกบ้านริมน้ำได้นะคะ ด้านหน้าติดถนนคอนกรีตอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรี พร้อมกับสวนมะปรางค่ะกำลังเก็บเกี่ยวผลผลิตได้นะคะ และมีผลไม้อื่นอีกหลากหลายชนิดค่ะทุกท่าน มีเนื้อที่ติดกัน 2 แปลงค่ะ โดยทั้ง 2 แปลงนะคะ มีทางสาธารณประโยชน์เข้าออกได้นะคะ 3 ทางค่ะ เป็นถนนคอนกรีต รถยนต์เข้าออกได้อย่างสะดวกสบายค่ะ แปลงแรกนะคะ มีเนื้อที่ตามโฉนด 2 ไร่ ราคาไร่ละ 850,000 บาท ขายยกแปลง 2 ไร่ ราคารวม 1,700,000 บาท ราคานี้พร้อมโอนนะคะ ด้านหลังติดริมคลองค่ะ ร่มรื่นด้วยร่มเงา ต้นไม้ใหญ่นะคะที่ริมน้ำ ตัวที่ดินนะคะห่างจากถนนเส้นหลัก 340 ประมาณ 2 กิโลเมตรนะคะ ห่างจากถนนลาดยางในชุมชนเข้ามาถึงแปลงที่ดินประมาณ 1 กิโลเมตรค่ะ โดยตัวที่ดินนะคะ ด้านหน้ากว้างติดถนนคอนกรีต 30 เมตร ด้านท้ายกว้างติดริมคลองประมาณ 40 เมตรนะคะ และมีที่งอกริมคลองด้วยค่ะทุกท่าน แปลงที่ 2 นะคะ เนื้อที่ตามโฉนด 2 ไร่ 1 งาน 13 ตารางวา ราคาไร่ละ 850,000 บาทเช่นกันค่ะ ขายยกแปลง แปลงนี้ราคา 1,940,125 บาท พร้อมโอนนะคะ โดยตัวแปลงนี้นะคะ ด้านหลังวิวสวยค่ะ ร่มรื่นด้วยต้นยางนาโบราณ 2 ต้นริมน้ำนะคะ และมีที่สวนมะปรางฝรั่งมะนาวที่เก็บเกี่ยวผลผลิตได้นะคะทุกท่าน ด้านหน้ากว้างติดถนนคอนกรีต 26 เมตร ด้านท้ายติดริมคลอง 30 เมตร และมีที่งอกริมคลองด้วยนะคะ โดยทั้งสองแปลงมีไฟฟ้า มีประปา มีอินเทอร์เน็ตผ่านหน้าที่ค่ะ ไม่เปี่ยวนะคะ มีเพื่อนบ้าน เหมาะสำหรับการปลูกบ้านพักผ่อนริมน้ำ วิวสวย อากาศดี ร่มรื่นค่ะ อยู่ในโค้งในช่วงคลองช่วงที่ 2 ของแปลงนะคะ กว้างประมาณ 50 เมตรค่ะทุกท่าน ฝายเรือออกแม่น้ำจีนนะคะ โดยตัวที่ห่างจากแหล่งท่องเที่ยวบึงฉวากเดินทางไม่เกิน 10 นาทีค่ะ อยู่ใกล้ตลาด โรงเรียน อำเภอ ขนส่ง กรมที่ดิน ธนาคาร เซเว่น ปั๊มน้ำมันนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ห่างจากเซ็นทรัลเวสเกตประมาณ 145 กิโลเมตร ท่านใดสนใจสามารถติดต่อนัดชมพื้นที่จริงได้นะคะ ติดต่อผู้ขายโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยค่ะ แอดไลน์เข้าไปได้เช่นกันนะคะ ทุกท่านนัดชมพื้นที่จริงก่อนได้นะคะ เพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจสำหรับคลิปนี้นะคะ JK โนขอแนะนำไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ